ในวันนี้พวกเราโดนฟ้าผ่าและกลายร่างกลายเป็น creeper การติด One Block ที่กลายร่างเป็น creeper แล้วจะทำยังไง ร่างกายที่ไม่มีมือและแขนจะลำบากสักแค่ไหน และจะเป็นยังไงถ้าพวกเราขนฝูง creeper ไปสู้กับมังกร Ender Dragon ชิกกี้เอ็นเจตอนติด One Block กับ creeper เฮ้ยแย่แล้ว ตอนนี้พวกเรามาอยู่บน One Block แถมพายุยังโหมกระหน่ำสุดๆไปเลย
ถ้าพายุยังเข้าอยู่แบบนี้ พวกเราตายแน่
แบบนี้เราจะรอดได้ยังไงเนี่ย เอ็นเจ เฮ้ยยังไงก็ตาม เอาเป็นว่ารีบประขุดกันก่อนดีกว่า เอ็นเจ ต้องรีบสร้างบ้านไม่งั้นเราตายแน่เลยขุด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 เร็วเข้าเร็วเข้าขุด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 
อ๋อจริงสิชิกกี้ฉันลืมซะสนิทเลย
ฮะ อะไรเหรอเอ็นเจ
เอาล่ะทุกคนก่อนที่จะไปดูการ์ตูนกันต่ออย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะนี่นะถือเป็นธรรมเนียมช่องของพวกเราเลยโอเคไหม
อ๋อใช่ใช่
อืมแล้วก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนพวงกุญแจของพวกเราชิกกี้เอ็นเจในเพจ Facebook ด้วยล่ะ
ใช่เลยอันนี้กับอันนั้นนะ
อืมเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูการ์ตูนกันต่อเลย
ลุยเลยพวกเรา
ยูฮู
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเอ็นเจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลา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 ชิกกี้
แย่แล้วสิฟ้าผ่าใส่พวกเรา เอ๊ะ
อ๋อ
เอ้ยยังไม่ตายแฮะเอ็นเจ
ยาจะเจอชิกกี้
เฮ้ยอะไรเอ็นเจเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทำไมนายกลายเป็น creeper ไปแล้วอ่ะ
เธอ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 ก็กลายเป็น creeper เอ๊ะเธอว่ายังไงนะเอ็นเจ
ฮะ
อย่าบอกนะว่าพวกเรา
กลายเป็น creeper ไปแล้วโฮ้
เฮ้ยแย่ละสิ
ย
ทำไมมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ได้ล่ะเอ็นเจ ร่างกายกลายเป็นแบบนี้และแถมไม่มีแขนด้วยนะสิ
อ๋อเหมือนว่าท้องฟ้าจะสว่างสดใสแล้วนะพอฟ้าผ่าพวกเราปุ๊บท้องฟ้าก็สดใสปั๊บแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่สดใสเลยสักนิด
เฮ้ยแล้วเราจะเอายังไงกับชีวิตต่อดีแล้วเนี่ยแบบเนี้ยแขนก็ไม่มีไม่สามารถขุด One Block ต่อได้นะสิ
ฉันจะหาวิธีขุดบล็อกนี่ดูเอง
เอ๋หาวิธีขุดอย่างนั้นเหรอแล้วเธอจะขุดยังไงอะเอ็นเจ
เออเออจริงสิชิกกี้ระเบิดยังไงล่ะ
อ๋อที่เธอพูดมาก็จริงแฮะอย่าบอกนะว่าเธอระเบิดได้นะเอ็นเจ
ฉันจะลองดู
เฮ้ยช้าก่อนเอ็นเจเฮ้อนั่นไงเออ
อ้า เฮ้ยชิกกี้ แต่มันระเบิดได้จริงๆนะ
เฮ้ยจริงเหรอเออ เฮ้ยเฮ้ยฉันกลับมาแล้วเอ็นเจ
ข่าวดีจะบอกเนี่ยสามารถขุดได้โดยระเบิดของพวกเรา
โอ้ยเจ๋งเลยถ้าอย่างนั้นน่ะพอระเบิดแล้วก็ได้บล็อกมาจริงๆด้วย
เอาล่ะไหนลองไปเกาะบล็อกดูนะจะได้ไม่กระเด็น
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะลองเกาะบล็อกไว้ดูนะเอาเลย
ยา เป็นไง
อ๋อไหนลองอีกทีสิ
จัดไปนี่นะ
ฮ่าฮ่าเหมือนจะได้ผลนะเอ็นเจฉันเกาะไว้ได้
แจ๋วเลยงั้นฉันจะระเบิดไปแบบนี้จนกว่าพวกเราจะได้บล็อกมากพอมาต่อเพิ่มนะโอเคไหม
เยี่ยมเลยเอ็นเจถ้าอย่างนั้นฉันฝากด้วยนะว้าว
เออ เอาอีกเอาอีก
สุดยอดไปเลยเอาแหละพอเราได้บล็อกมาเยอะพอสมควรแล้วเราก็เริ่มต่อบล็อกกันเลยดีกว่า เอ็น เจ
รับทราบ
ขยายบล็อกออกไปแบบนี้เราจะได้มีพื้นที่อยู่กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เกฉันต่อบล็อกเรียบร้อยแล้วล่ะ
เจ๋งเลยกว้างแค่นี้ก็พอแล้วรีบสร้างบ้านกันต่อเถอะ เอ็น เจ
โอเคเดี๋ยวฉันจะหาไม้มาสร้างบ้านให้นายเอง
โอเคงั้นฉันฝากเธอเรื่องหาวัตถุดิบสร้างบ้านด้วยนะ
ได้เลย
ฝากด้วยนะ เอ็น เจ
เออเออนี่นะโอ้ จะสวยละสิเออ ชิกกี้
เอ๊ เฮ้ย เอ็น เจ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เธอทีฉันไม่รู้นี่ว่าระเบิดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ดูเหมือนการระเบิดจะไม่ work แล้วล่ะฉันคงต้องหาวิธีอื่นแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ยเซ็งชะมัด เฮ้ยเฮ้ยซ่อมพื้นเสร็จแล้ว เอ็น เจ
แจ๋วเลย
เดี๋ยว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 ก่อนเลย เอ็น เจ เธอจะทำอะไรน่ะถ้าเธอระเบิดน่ะพื้นก็พังอีกสิ
เฮ้ยจะบ้าหรือไงฉันไม่ระเบิดอีกแล้ว
อะเดะหมายความว่ายังไงเนี่ย เอ็น เจ
เพราะว่าฉันจะทำแบบนี้แทน
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เธอกินบล็อกเลยอย่างนั้นเหรอโอ้ยเธอกำลังกินบล็อกแทนการขุด one block หรือระเบิดอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
ใช่แล้วล่ะ
เจ๋งเลยอะทำอย่างนี้ได้ก็ไม่บอก
ถ้าทำแบบนี้ก็ไม่โดนระเบิดอีกต่อไป
โอเคถ้าอย่างนั้นที่เหลือฉันฝากด้วยนะฝากเรื่องไม้ด้วยฉันขอไปสร้างบ้านต่อก่อนเอาแหละเท่านี้บ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เอ็น เจ เธอมีไม้อีกไหม
เอ้ยมีสิเอาไปเลยฉันกำลังอิ่มพอดี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเนี่ยเฮ้ยอ้าวอิว
เอ้ยเอ้ยคอยยังชัวตอนแรกรู้สึกท้องอืดชะมัดเลยอ่ะฝากด้วยนะชิกกี้
เอ็น เจ นี่เธอเก็บไว้ในกระเพาะอย่างนั้นเหรอสกปรกชะมัดเลยอ่ะดิฉันจะต้องหยิบพวกนี้ไปใช้จริงๆสินะอิว เอ็น เจ มีน้ำลายของเธอมาด้วยอ่ะ
แหมแหมนายก็พูดเกินไปรีบๆเก็บไปสิ
ไอโอเคโอเคฉันใช้ก็ได้เอาแหละมีเท่านี้ก็พอแล้ว เอ็น เจ เฮ้ยแต่ไม้นี่เหนียวชะมัดเลยสามารถวางติดกันได้โดยไม่ต้องใช้กาวเลย
ไม่ต้องใช้กาวก็ดีแล้วนี่ประหยัดจะตายไป
ว้าวว้าวว้าวเอาแหละฉันสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราเป็น creeper ตัวเล็กบ้านเล็กแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ
ตกใจหมดเลยชิกกี้หมูกายกรรมเห็นไหมเนี่ย
เจ้าหมูนี่มันจะชอบบ้านของเรานะเหมือนจะอยากอยู่กับพวกเราด้วยเอาละเท่านี้เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องบ้านแล้วถึงถ้ามีฝนตกพายุเข้ามาเราก็จะไม่โดนฟ้าผ่าอีกต่อไป
อ่าฮะจริงของนายเท่านี้พวกเราก็รอดแล้ว เออเออ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ็น เจ เธอเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เอ็น เจ เฮ้ย เอ็น เจ เมื่อกี้นี้เธอจามอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยโทษทีนะชิกกี้มันกันไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยดูผลงานของเธอสิเธอจามทีเดียวบ้านกับพื้นดินหายไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
งั้นพวกเราคงจะต้องซ่อมพื้นแล้วก็สร้างบ้านใหม่สินะ
เฮ้ยซ่อมพื้นอีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วแหละฉันขอไม่สร้างแล้วเอาเป็นว่าเป็น creeper แบบพวกเราอ่ะไม่ต้องมีบ้านก็ได้
อ่าแบบนั้นแหละ
เอาแหละมานี่เลยฉันจะบอกแผนการต่อไปให้เธอฟังเป้าหมายต่อไปของพวกเราคือเราจะไปจัดการมังกรให้เร็วที่สุดเลยไม่ต้องสร้างบ้านแล้ว
จริงด้วยไปสู้กับมังกรแล้วก็กลับไปให้ลุงพ่อมดแก้คำสาป
ถูกต้องถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเราจะต้องขุด One block หาวัตถุดิบมาสร้างอาวุธ
อาวุธอะไรกันเล่าเราเป็น creeper นะใส่อาวุธไม่ได้หรอก
เฮ้จริงด้วยสิที่เธอพูดมาก็มีเหตุผลแฮะฉันลืมไปเลย
ทำไงละทีนี้ทำไงดีทำไงดี
แขนก็ไม่มีถือดาบก็ไม่ได้ยิงธนูก็ไม่ได้อีกด้วยเฮ้ยแล้วถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย เอ็น เจ ไม่มีอาวุธก็สู้กับมังกรไม่ได้นะสิ
เอาเป็นว่าขุดๆไปก่อนก็แล้วกันเผื่อจะเจออะไรสักอย่าง
เฮ้ยเอาเป็นว่าเอาแบบนั้นก็ได้เฮ้ยแลดูสิ้นหวังชะมัดเลยวันนี้เราจะได้ออกจากที่นี่กันไหมเนี่ย เอ็น เจ เอากินเข้าไปกินเข้าไป อะไรเอ๊ะ
เอ๊ะ เฮ้ยมามามายังไงอะชิคกี้ creeper หนีแล้วไอ้อ๋อเดี๋ยวนะก็มาพวกพวกเราเป็น creeper ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ก็นั่นน่ะสิพวกเราน่ะเป็น creeper creeper เหมือนกันไม่ทำร้ายกันเองหรอกนะอ๋อเดี๋ยวนะ เอ็น เจ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ creeper ได้
อ่างั้นแล้วก็ใช้เจ้า creeper พวกเนี้ยไปสู้กับมังกรกันเลยฮะ
เยี่ยมเลย เอ็น เจ นั่นเป็นความคิดที่ดีสุดๆไปเลยเอาแหละนายทหาร creeper ที่อยู่ตรงนั้นน่ะรออยู่ตรงนั้นก่อนห้ามไปไหนนะเข้าใจไหม
เอออะไรอ่ะ
เป้าหมายคือกองทัพ creeper ลุยเลย เอ็น เจ
ได้เลยพี่ชายงำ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 
เอ็น เจ สู้สู้กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปไม่เอาแกะจะเอา creeper กินอีกกินอีกเอา creeper ออกมา เอ็น เจ ลุยลุย
โอ้โหอ๋อจะต้องเข้มแข็งจะต้องดูขึงขังตอนนี้พวกเราก็มีกองทหารจำนวนมหาศาลอยู่ด้านหลังแล้วรับรองว่าสู้กับมังกรได้อย่างชิวๆกองทัพ creeper ของข้า โอ้โหอ๋อ เฮ้ยเข้าแถวให้เรียบร้อยเลยนะห้ามใครแตกแถวเฮ้ยไอ้หนุ่มนั่นแตกแถวอย่างนั้นเหรอ บอกให้หันมายังไงเล่านี่นะไม่ฟังผู้บัญชาการเหรอ
เอ็น เจ ทำไมเธอโหดขนาดนั้นล่ะ
ไม่ได้หรอกเป็นนักรบน่ะจะต้องมีระเบียบวินัยอีกอย่างพวกเราน่ะจะไปสู้กับมังกรเลยนะถ้ามัวแต่หย่อนคอยแล้วก็เราก็แพ้น่ะสิ
สุดยอดเลย เอ็น เจ ด้วยกองทัพ creeper ที่เยอะขนาดนี้เนี่ยเราต้องสามารถชนะมังกร Ender Dragon ได้อย่างแน่นอนเอ๊ะแต่ว่านะเราจะไปโลก The End ยังไงอะ เอ็น เจ เราไม่มีประตู Ender นะสิ
อ๋อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการให้เองงั้นเดี๋ยวฉันขอหาแป๊บหนึ่งนะอยู่ไหนนะ
นะเตรียมอะไรอย่างนั้นเหรอเฮ้ย เฮ้ยอิวอีกแล้วเหรอ เอ็น เจ เอ้ยเต็มเลยคราวนี้น้ำลายเนี่ย
เฮ้ยแบบแบบเรียบร้อยแล้วชิคกี้เก็บไปให้หมดเลย
ไหลออกมาจากปากอีกแล้ว
อ๋อจริงๆยังไม่ครบ
โอ้โห portal ก็ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ข้าขอบไหมอ่ะ
เออโอเคโอเคมีสิบสองอัน
เอ๋ยคอยยังชั่วฉันก็คายออกมาไม่ไหวแล้วล่ะ
เฮ้ยรีบต่อประตู portal ดีกว่า เอ็น เจ เจ้าประตูเนี่ยมันเหนียวอีกแล้วนะเพราะว่ามีน้ำลายของเธอติดออกมาเต็มเลยอ่ะเฮ้ยเสลดด้วยเอาแหละรออีกแป๊บหนึ่งนะประตูจะเสร็จแล้วฮึบเรียบร้อยโอ้โห
เอาล่ะเราพ้นทหารพร้อมที่จะไปสู้กับมังกรกันหรือยังมันได้เวลาที่พวกเราจะไปเฉิดฉายกันแล้ว
พวกเราจะเป็นกลุ่ม creeper กลุ่มแรกที่จะพิชิตมังกร Ender Dragon กันเอาแหละทุกคนพร้อมแล้ว let's go วู้ฮู้
มาแล้วพวกเรา
ว้าว
ลุยเล
ลุยเล
ยวู้ฮู้
ย
อยู่นั่นสินะเจ้ามังกร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดสิอย่าเบียดสิ
เฮ้ยฉันจะโดนทับแล้ว
เอาแหละเจ้านั่นสินะเจ้ามังกร Ender โอเคทุกคนนั่นคือเป้าหมายของพวกเราในวันนี้
ว่าแต่พวกเราจะจัดการมังกรที่บินอยู่บนฟ้ายังไงกันล่ะ
ฮ่าฮ่าเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนะ เอ็น เจ เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะเธออยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยเอ้ยฉันอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่เองไม่ต้องห่วงนะ เอ็น เจ ฉันได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วและสิ่งที่ฉันจะใช้ก็คือ Ender Pearl
ว้าวอย่างแจ๋วอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันจะใช้ Ender Pearl ขึ้นไปข้างบนเสาพวกนี้เพื่อจัดการพวก Ender Crystal เพราะการที่เราจะฆ่ามังกรได้นั้นก่อนอื่นเราจะต้องทำลายพวกคริสตัลพวกนั้นก่อน
อย่างนี้นี่เองพอนายระเบิดจะพวกนั้นหมดแล้วก็จะไม่มีเลือดให้เติมอีกต่อไปแล้วถูกต้องไหมล่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะ เอ็น เจ เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปจัดการมันก่อนนะโอเคไหมฝากที่เหลือด้วยนะหลังจากฉันจัดการคริสตัลแล้วเอาล่ะเริ่มจากเสานี้ก่อนเลยแล้วกันนะหยอเฮ้ยนี่นะเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งเอาล่ะอันต่อไปฮ่าฮ่าอันนี้ไม่มีกรงล้อมรอบที่เหลือก็แค่ระเบิดมันหยอ
อืม อ่า
ยอนี่เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งอันเอาละไปอันต่อไปดีกว่าเอ๋ไกลใช่เล่นนะเนี่ยแต่ก็ไม่ยากแฮะฮึบเรียบร้อยถึงแล้วระเบิดย่อเสร็จไปอีกหนึ่งเอาแหละรีบระเบิดรัวๆกันเลยแล้วกันอันต่อไปย่อ ฮึบมี Ender Pearl แบบนี้ง่ายๆเลยระเบิดย่อ ฮู้เป็น creeper นี่โหดจริงๆเลยฮู้เอาแหละไปอันต่อไปกันเลยย่อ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  เอาแหละอันที่อยู่ตรงนั้นคืออันสุดท้ายแล้วเอาแหละ เอ็น เจ รออีกแค่แป๊บเดียวอีกแค่อันเดียวเท่านั้น
โอเค
ไปเลย Ender Pearl ย่อฮึบเอาเลยนะอันสุดท้ายย่อ ย่อ เรียบร้อย
เอาล่ะชิกกี้จัดการในส่วนของมอนนั่นเสร็จแล้วคงถึงเวลาของพวกเราได้ลุยกันบ้างแล้วเจ้ามังกรบินลงมาตามแผนเลยทุกคนจงระเบิดใส่เจ้ามังกรซะ เออแบบนั้นแหละ โอ้โหแรงระเบิดของพวก creeper เนี่ยสุดยอดระดมกำลังที่เหลือลุมระเบิดใส่ไปเลย ตอนนี้เจ้ามังกรก็คงเหลือเลือดไม่เยอะแล้วพวกเราทำได้ดีมากทำกันต่อไปทำไปเรื่อยๆเลย ฮ่าฮ่าสำเร็ โอ้ยดูสิพวกเราจัดการเจ้ามังกรได้แล้ว Creeper กลุ่มแรกที่ลุมจัดการมังกร สุดเท่สุดโหดสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลย
เฮ้ย เอ็นเจ เธอทำสำเร็จแล้ว เอ๋ย Creeper ทุกตัวสละชีพหมดเลยอย่างนั้นเหรอ
เออพอรู้ตัวอีกทีก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เหลือแค่พวกเราแล้วละสิ แต่นี่ก็คือความภาคภูมิใจของเรา Creeper
ใช่เลย Creeper ทุกตัวต้องภูมิใจ เอาล่ะจัดการมังกรเรียบร้อยแล้ว เรารีบกลับกันดีกว่า เอ็นเจ ภารกิจ Creeper พิชิตมังกรสำเร็จแล้วยาฮู
Let's go!
let's go ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนจบนะครับ เปิดเทอมแล้วเดี๋ยวจะมีซีรีส์ไปโรงเรียนมาให้น้องๆดูแน่นอน เจ้าเจ๋งกับหัวหน้าห้องจะกลับมาแล้ว เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมตอน สี่โมงเย็นนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย